ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เห็นคันสีขาวอยู่ข้างหลังไหมฮะที่เป็นรถคอกนะ วันนี้เรามีนัดส่งมอบลูกค้าหนึ่งท่าน แล้วก็ตอนนี้ผมเซ็นเอกสารเสร็จแล้ว ลูกค้ามาถึงแล้วไปเดี๋ยววันนี้เราไปช่วยกันส่งมอบกันครับ ไปดูด้วยว่ารถมันจะหล่อขนาดไหน คันนี้ลูกค้าทำหลายจุดมากเก็บรายละเอียดเล็กน้อยเพื่อการบรรทุกความสวยงามนะครับ ผมให้ฉายาเขาว่าไอ้แพนด้า <laughs> ไปครับ ลูกค้าอยู่ในห้องแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเชิญถ่ายรูปด้านหน้ารถนะครับ เอาเลิกเก้าโมงเก้านาทีเนาะครับแม่เนาะ โอเคครับ นี่ครับ ไอ้เต้าแพนด้าของเรา แม่ จะสวยอะไรขนาดนี้ สวยไหมนะ ผูกโบแดงรอแล้ว แต่วันนี้แดดแรงมาก <laughs> ลูกค้าอาจจะถ่ายรูปร้อนนิดนึง ตอนนี้เรากำลัง renovate โชว์รูมนะ เดี๋ยวจะมีจุดส่งมอบรถอยู่สำหรับใครที่คอมเมนต์มา เอ๊ะทำไมตากแดดอะไรเงี้ย คือมุมเนี้ยมันเป็นมุมที่ได้รูปสวย แล้วก็คือบางทีอาจจะตากแดดไม่นานแป๊บนึง ขอรูปสวยๆอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลูกค้ายืนตรงนี้นะครับผม อ่ะแม่ยืนตรงนี้ครับ นี่สวยไหมมุมนี้ นี่เดี๋ยวเราจะโฟกัสเข้าไปนะฮะ ถอดแมสได้เลยนะครับ นี่เราจะเอามุมนี้เลยโฟกัสเข้าไปนะครับ อ่าโอเคครับ มองกล้องนะครับ ยิ้มนะครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ ยกนิ้วโป้งกดไลค์ให้หน่อยครับ อ่าโอเคครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ โอเคครับผม ลูกค้าถ่ายแบบถ่ายเดี่ยวไหม ผมถ่ายให้ โอเค อ่ะเดี๋ยวลูกค้าถือกุญแจ อ่าโอเคครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ ยกนิ้วโป้งกดไลค์ครับ อีกรูปหนึ่งครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ โอเคครับผม อ่าโอเคครับ เดี๋ยวลูกค้ายืนออกข้างๆอีกนิดนึงครับเอาอีกข้างอีกนิดนึงครับ โอเคครับ แบบนั้นแหละ อ่า เราซูมเข้าไปให้ลูกค้าครับ มองกล้องนะครับ ยิ้มนะครับ หนึ่ง สอง สาม เปลี่ยนท่าไหมครับ อีกรูปหนึ่งครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ โอเคครับผม
ถ่ายไหมเอามา
<laughs>
ไม่ถ่าย
มาครับ เดี๋ยวผมพาดูอุปกรณ์ก่อนเนาะ เบื้องต้นก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับ ที่สั่งติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ อ่า ฝาคาร์บอนนะครับ แล้วก็ อ่า ล้อเป็น ที อี สามเจ็ด นะครับ อันนี้จะเป็น E-band กว้าง แปดจุดห้า ดำเงาเนาะ แล้วก็กระทะบอย เพลาลอยโปรนะครับ คอกเหล็กแซมเลดนะครับ งานช่างบึ้ง แล้วก็ ฉากเลสรอบคันนะครับมีปูฝาท้ายเลสเนาะอันนี้ของเดิมนะครับลูกค้าฝากระโปรงเดิมอะไรพวกนี้เนาะ ก็อู่ที่ทำก็อยู่ปากช่องลองใช้งานดูก่อนนะครับถ้าเผื่อมีอะไรก็โทรหาผมก็ได้ นะครับ วิ่งอะไรครับ บรรทุกพวกอะไรครับ
อิสระครับ
อ๋อแล้วแต่งานจะเข้าใช่ไหมครับ
ใช่
วิ่งเส้นไหนครับอีสานบ้านเราเหรอครับ
ใช่ครับอีสานนี่ครับ
อ๋อ อันนี้ลมยางเขาจะเติมมาให้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ปอนด์นะครับถ้าลูกค้าบรรทุก สี่ห้า ตันก็เติมเพิ่มเนาะ แต่ผมเอาโบลงให้ลูกค้าก่อน อันนี้เอาเลิกกี่โมงดีครับ
เก้าโมงเก้านาที
เก้าโมงเก้านาทีเนาะได้ครับก็ เดี๋ยวออกตามเลิก หน้าจอติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับจอ Android นะครับ สวยไหม สวยไหมครับคุณผู้ชม นี่มีท่อปลายไดหนึ่งใบด้วยนะ ช่วงล่างก็จะเป็นแหนบยี่สิบมิลครับชุดโชคไขว้สกีพบจริงๆถามว่าผมใส่ให้ข้างละสามตัวได้ไหมใส่ได้นะแต่บางทีลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะชอบข้างละสอง นะครับเราก็เลยทำตามลูกค้า นะครับ นี่ดูทรง กำลังขี่นิ่มนะทรงประมาณนี้นะครับไม่ไม่ไม่ย่อเต็มที่ ไม่ได้ใส่กล่องโหลดนะครับถ้าใส่กล่องโหลดก็โอ้โหผมว่าน่าเคยขับรถลูกค้าไปส่งทีนึงกระแทกตลอดทางเลย <laughs> นะครับแบบ ตับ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 ถ้าใครรับได้ก็ทำให้ได้ครับ พอก็สิบชั้นครึ่งนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบชั้นครึ่ง นี่ ภายในก็มีติดตั้งหน้าจอ Android เพิ่มขึ้น นะครับเพื่อความ สวยงาม แต่ถ้าสมมติว่าจะเอาแบบ อ่าแน่นๆชัวร์ๆกว่านี้ก็ใส่เจาะกันบินเพิ่มก็ดีนะครับลูกค้า
อ๋อไม่ต้องเจาะเอา
อีกหนึ่งนาทีนะครับ ลูกค้าไปคันนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ยากของหายก็ได้
ผู้ชมดูเวลาฝาคาร์บอนโดนแดดเห็นไหม สวยไหม สวยมากเลย เก้านาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าลูกค้าสตาร์ทก็บีบแตรขยับออกได้เลยนะครับ ใช่ครับ เสียงท่อครับ ออกท้ายไปได้ ก็เรียบร้อยอีกหนึ่งคันนะครับ จัดทรงตกแต่งเสร็จกลับบ้านนะครับ ก็ยังไงถ้าท่านใดสนใจก็ทักมาสอบถามเซลล์ต้นได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษามากๆเลยครับผมกับรถคอกนะ อยู่ต่างจังหวัดก็ส่งได้นะครับ โทรมาคุยกัน โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้ายังไงมีอะไรก็โทรมาหาผมได้เลยเนาะครับผมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปละคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนละกันนะครับ ยังไงก็เจอกับเซลล์ต้นใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ